สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้เราพอกันในเสาร์ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้แกพาพี่น้องมาหาหน่อไม้หาเห็ดทางดอนแหล่ราชบุรีนะคะก็ไปลุ้นติดตามซอยกันพี่น้องให้ไกลมันมานด้วยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศเทิงเขาด้วยค่ะ แกย่างขึ้นเขามาได้ข้าวหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าอั่นขันเขาไปลงทางล่างนะสิมืดแน่นะคะแกก็เลยใส่ไฟน้ำเนาะ เขาป้ามาดอกแรกนะคะ พี่น้องเห็ดตะไคร้ค่ะ งามๆค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง โอ้ดอกบางงามเลย ดอกนี้ก็เห็ดตะไคร้กันค่ะ <laughs> แม่งกินไปครึ่งหนึ่ง นี่พี่น้อง พออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้นะ แกตั้งใจมาหาหน่อไม้กับแม่เดี๋ยวสู้เดี๋ยวเอาถุงใส่เอาพูดบุญดอกนึง เจียงตาและละแต่ว่า <laughs> แกว่ามันนั่นอึมครึมแกได้ใส่ไฟ โอ้เห็ดตะไคร้เพิ่นเพิ่น ป้าดอกบางไงได้ค่ะเพิ่น ได้พ่อสุกแล้วค่ะ ได้กินนี่ลีพี่น้อง <laughs> แล้วเบิ่ง นี่ ก็จังสิเริ่มขึ้นใหม่อีกนี่ค่ะ แกไปได้มาหลายมือก็ดอกเถาก็มีได้อพี่น้องเพิ่นลมแตงแข็งอยู่เพิ่น เถาหลายดอกอยู่ใกล้เข้ามานี่ อันนี้เป็นป่าทางดอนแหล่เด้อค่ะ ราชบุรี โอ้มีแต่ป่าไผ่ ดอกนี้งามๆเลยค่ะ โอ้ยกีหน่อยเพิ่นก็มีได้อพี่น้องเลย แกเอาตะกี้พอกินหน่อย พี่น้องมึง เขาที่ใกล้ขึ้นมา ทางเทิง มีแต่เต่งล่างเลยค่ะฟ้าเมื่อย ว่าได้ขึ้นเขาลายมือแล้วนะ มากับแม่สองคนค่ะ แกได้พอกินไปแม่
พอสุกแล้ว เห็นบ่
บ่ได้เอาหอยกระตามาค่ะ เอาน้ำแม่ค่ะ โอ้ก็ดอกใหญ่เลย เห็ดตะไคร้
งาม
แม่พออีกแล้วค่ะ ดอกงาม มีแต่ปลาไผ่ยังสิเด้อพี่น้องปลาไผ่หน่อยไหม มีตุ้มๆเลยค่ะ ตุ้มๆ คุณทางผลก็มี เอาได้ปะคะ โอ้สูบได้อยู่พี่น้อง นี่พี่น้องแหนงเนาะไหม สิได้ตั้นแหนงพอนี่แหละค่ะไปแกงส่งเมืองนี่ ช่วงนี้นอเริ่มหมดแล้วเนาะ แหนงนี่เพิ่นแกงดีอยู่ค่ะ มันกรอบนะ ทางนี้แม่ ก่อนนี้เป็นนอซะเลย ยังเหลืออีกเฮาอยู่พี่น้อง <laughs> นอบักไง นอค่ะ นี่นองามๆพี่น้อง ทางผลก็มี หน่อไม้นานี่เริ่มสิบินแล้วเนาะใกล้สิเอาอั่นไปแกงเลยมีเห็ดร่วมอยู่บ้าน เห็ดร่วมที่ว่าเก็บไว้ต้นโดนฟิตไว้นะคะ ปาด ดอกบักไงพี่น้อง นาเลยไอ้ตาย แดดส่องคักแล้วค่ะ ใกล้พาพี่น้องออกเมื่อเลยแบบนี้ เดี๋ยวอั่นไปให้เบิ่งนะคะ ว่าไก่ได้หยังมาแหน่มาเนี่ย ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดกับหน่อไม้ที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง แล้วเบิ่งเห็ดตะไคร้ไก่ โอ้ได้หลายเติบอยู่เด้ค่ะนี่ ซุปใหญ่เด้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ค่ะมีทั้งหน่อทั้งแหนงเนาะพี่น้อง งามๆคือกันค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำแน่ด้วยค่ะแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ